สวัสดีครับ นี่คือรายการ BINCasting นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม maxpayne นะครับ โอเค มาเล่นกันเลย โอ้โอ้ เปิดฉากมาก็มีคอปเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับ นิวยอร์กซิตี้ Sunday 1 hour ago รถตำรวจ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก เสียงในเกมมันเป็นตัว repack จึงทำให้ เสียงบางตอนไม่มีนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า เรายืนอยู่ด้านบนนะฮะ ไม่ต้องสนใจกอไป ฮะ ก็เป็น part แรกของ chapter 1 หรือเปล่ามะ กอไปฮะ ก็พระเอกเราก็จะ งงนะว่าเกิดอะไรนะ
What the hell?
งานเข้านะ Hello with this
Michelle! It's coming. Freeze! NYPD, drop it! Coming! You're gonna die! No. No, no, please, God,
My เด็กตายนะฮะ เวชเอาไปแล้วนะฮะหนึ่งลูก
No, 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 God, no, please, Michelle.
โอ้
Oh, baby.
นะครับ นอนหลับสบายสไตล์ทูดิ นะครับ แฟนตายนะฮะ ลูกก็ตายนะ สงสารแม็กเพรนะครับ สงสารยิ่งแท้นะ ร้องครวญครางนะฮะก่อไปฮะ I come in from the cold and the dark outside the city. นิวยอร์กซิตี้นี่ก็จะเป็น ถือเป็นการล้างแค้นมั้งไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอดู หน้ามันแปลกๆ โอ้ no เดินมาซับพระเอกนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า โอ้ปลอกกระสุนปืน โอ้ what โอ้ no มีคนโดนลากมาฆ่านะฮะ ถึงกันต้องหยิบปืนขึ้นมาแล้วพูดว่า ไม่รู้จะพูดอะไร มีลูกกระสุนให้เราด้วย ก็ค้นไป painkiller นี่คือยา ชูไม่เอาฮะไม่ต้องการเข้าไป อาจจะมีเสียงเล็กกูโอ้ยอาจจะมีเสียงรบกวนนะเนื่องจาก ดังฮะ อาจจะเห็นสองคนคุยกัน
Sweet. Didn't the train go already? No idea. Let's just wait and see.
บูแม่งเลย นะฮะ หลบสเต็ปง่ายๆตายไปครับ เยอะแล้วนะก็ลงไปนอนฮะ เป็นนะ ล็อกเพื่อ เคมีดีเซอร์เกิดมาบาตาเลย
Yeah, he's dead all right. Hey, it's me you're talking to.
โอ้ยไม่ข้าน้อยเป็นไรนี่ อึ๊บ เอาซะเหลือ8นัดไม่ก็ ได้แต่อีเซอร์อีกเกินนะก็ใช้ไปก่อน
Yo, guys, hey, we getting around. Yo!
เออ เกินไปนะฮะก็ มีคนแอะแอะแอะนะฮะเสียงไอจากไหนไม่รู้ ที่รู้อยากยิง โดนไปมีตายนะฮะไม่ตายฮะ เกมนี้ต้องขยัน save อย่างว่องนะฮะ จะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากถ้าได้ save นะครับ เดี๋ยวอะไรมีอะไรบ้างวะ บาต้าและ8นัดเป็นอะไรที่ work มาก เปิดไปนะฮะ ก็จะเห็นว่า แนะนำให้ save ก่อนนะครับตรงนี้ <coughs> อะไรอยู่วะหยิบมันเลย What the โอ้ ใช้ save ครับ เยี่ยม นะฮะลุยเลยฮะ ที่เหลือมันแค่เบเบ้ฮะ What the frick นะฮะ ตอนโทษนะฮะมีเสียง ดัง หลุ เต็มเต็ม อ๋อมีระเบิดนะฮะยิงระเบิดไปเมื่อกี้ เก็บนะฮะอาวุธสิ่งสำคัญนะ เอ๊ะ อ้าว เดี๋ยว Desert Eagle นี่ว่านะน่าจะลุ่งอ่ะ ก็ ตรงนี้ก็จะมี unit ไม่ใช่ unit unit 2ตัว
Keep a low profile.
เขาจะคุยกันยัง ไม่โดน what the fuck ตึง เออ หลับสบายนะฮะ ปัญหาคือเปิดไม่ได้ ไม่ระเบิดอ่ะ โอ เคถืออีกซองไปดีกว่า อุ่นใจกว่า ฮะ ที่เราจะไปก็น่าจะเป็นที่นี่นะ สำรวจห้องอื่นกัน ดูเดี๋ยวค่อยมาสำรวจนะฮะ ที่เราต้องไปนั่นคือตรงนี้ไปช่วยตัวประกัน
No, don't!
เต็มๆนะฮะ Say goodbye บ้าเลย หลับไปนะฮะ โอเค
You saved me, man.
What's going on here?
A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere. We need to get help. I can make the call from the control room one floor up.
โอเคโอเคโอเค
Can you take me there?
Sure, sounds good.
พูดดีนะฮะ
Follow me.
เสียงโคตรนิ่มอะ for me โอเค สำรวจห้องนะฮะ เปิดได้ก็เปิดไป ไม่มีอะไร เปิดมีเพื่ออะไรนะฮะ โอเค ก็ต้องคุ้มกันไอ้นี่ไปนะฮะ จนกว่าจะถึง ทางไปเปิดประตู โอเค ให้มันเปิดนะฮะ โอเค มาดิจ้ะ ติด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  ติด
Home free. This way.
Home free นะฮะ this way หลับคานะฮะ โอเค ก็จะมี คนเขามีความสุขนะฮะ เราก็ทำการ เก็บปอง ปอง ปอง ปะปานะฮะ เก็ตดอมปะปาคุณสิ โอ้ what the press แดกยานะฮะ no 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 ชีตเกือบนะฮะเกือบไปแล้วนะฮะลุงหลง เต็มเต็มนะฮะ ฮา เลลูยาหลับสบายนะ ตรงนี้ก็ เก็บไปเก็บให้หมดนะฮะ ก็ แล้วมั้ง ล็อกนะฮะ ก็ กดสวิตช์นะฮะ แล้วก็ โอเคนะฮะเหมือนจะให้ไฟเป็นรางเป็นรถไฟจะเปิดนะฮะ อันนี้ก็กินยาไปก่อน โอ้เซฟฮะ โอเค เก็บมา โอ้5 อันนะฮะ เต็มแล้วนะฮะตอนนี้ก็ ต้องกลับไปอีกแล้ว โอเคเปิดนะฮะรู้รหัสได้ไงวะตอนแรกไม่รู้นี่วะ ทางล่างข้างล่างถือท็อปแป๊บๆฟอสเล่นนะ เอ้ย นะฮะก็เดินไปอีกแล้วอะไรจะยากเย็นขนาดนี้ เนี่ยฮะกล้องนะฮะ โอเค เซฟกันก่อนนะฮะ ไงต่อดีวะ มันได้ขี่ปะวะ เดี๋ยวครูนะเปิดได้ ก็ไปเลยฮะกลัวอะไรล่ะ เปิดเพื่ออะไรฮะ What the fuck นะฮะ อ๋อเปิดมาปืนแม็กเดียวนะ ตอนนี้ก็ เราก็ต้องทำการขี่รถไฟชน เขาเรียกว่าอะไรวะ รางรถไฟที่มันยังไม่ได้เปิดชนแม่งปุ้ม มันน่าจะพังนะฮะ โอ้โห เขาโหดจริงๆนะฮะ แล้วก็น่าจะมีคนมาต้อนรับเราอย่างแท้จริงฮะ ก็เต็มตัวฮะ เตรียมวิ่งแบบ non stop นะฮะ เฮบ้าเลย โอ้ยหนึ่งดอกยิงฆ่าทำไม Son of a bitch แล้วมีระเบิดก็ไม่บอกผม ล็อกเพื่อ นะฮะก็เซฟไป เมื่อกี้ โอเค ก็เป็นฉากมูวี่งงงี้งงงี้นะฮะ ไม่มีอะไรมาก เสียงหนูนะฮะมาแต่ไกลนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรับประกันว่า chapter 2มาแน่นอนฮะ เร็วๆไม่เร็วๆนี้วันเดี๋ยวก็น่าจะติดต่อนะฮะโอเค งั้นก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ